ในโลกของ Roblox ผมเล่นเกมแนว RNG มาจนเกือบจะครบหมดทุกแนวแล้ว แต่มีอยู่เกมหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เล่น Obby RNG Roll for Obby stages and make the most difficult obby you can in Obby RNG เอาง่ายๆนะครับเกมนี้เขาให้เราสุ่มหา obby ไว้ยิ่ง obby หายาก obby ที่เราได้มามันก็จะยากขึ้นตาม แล้วกูทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรวะ แต่ไม่เป็นไร ใครๆเขาก็อยากเล่น obby ง่ายๆเปล่า ถ้า obby มันยากเกินไปมันก็ไม่มีใครเล่นอ่ะ แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับ ผมจะสร้างออกแบบ obby ที่ยากที่สุดเอง ด้วยดวงที่กูมี เอาละ roll แรก let's go เฮ้ย ได้แบบ medium ว่ะแป๊บนึงนะมันสร้างยังไงนะ กดตรงนี้ obby 5,500 กด sell อ่ะไม่ใช่ equip โอ้ว้าว ความยากระดับ medium ว้าวยาก This is so ยาก guys เอาล่ะ ถ้าเราผ่านด่านปุ๊บ เราก็จะได้เงินมา 5,500 เหมือนเขาให้เราสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆเปล่าวะ ใช่ไหมเราก็สร้าง obby ไปเรื่อยๆ อันต่อไปเป็นโฮนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเราใส่เป็นโฮเอ้ย ไม่ดิ เราจำเป็นที่จะต้องปลดล็อก max stage ด้วย ตายโหง อย่างนี้เราต้องเก็บเงินไปเรื่อยๆ คุณผู้ชมจนกว่าเราจะได้ 50,000นะครับ เราถึงจะแบบสร้าง obby อันต่อไปได้ ระหว่างนี้ผมกด auto roll ได้ไหมโอเค auto roll ได้โฮมา เราจะทำการสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้แบบว่าอันที่มันยากๆ Alright guys ตอนนี้ผมได้มา 50,000 แล้ว ปิด auto roll ก่อน และเดี๋ยวเรานั้นจะทำการอัปเกรด max stage เรียบร้อย นั่นหมายความว่าเราสามารถใส่อันต่อไปได้ อันต่อไปที่ผมได้มานะครับคือ safe door กด equip นี่ เอ้า โอ้ ผมคิดว่าอันนี้มันค่อนข้าง annoy เลยอะมันจะมีประตูให้เราเลือกอยู่ 2 ประตู ถ้าเกิดเราเข้าผิดอันเราจะตายนะครับ เราจะได้เงินเยอะขึ้นใช่ไหม ใช่ ได้เงินเยอะขึ้น มันเป็นแบบนี้นี่เอง โอเค เข้าตรงนี้ เอ้า อย่างนั้นเดี๋ยวลองเข้าอีกอันหนึ่งดูคุณผู้ชม อันสีที่มันคล้ำๆ เข้าปุ๊บเราก็จะโดน reset ใหม่ โอ้พระเจ้าช่วย แล้วกูจะต้องแบบทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างนั้นหรอกเหรอ ผมไปเล่น obby คนอื่นได้ไหมเพื่อ obby คนอื่นมันยากกว่าไง แล้วถ้ามันยากกว่าของผมแล้วเนี่ย ผม maybe คุณผู้ชมแค่ maybe นะครับ ผมอาจจะได้เงินเยอะมากขึ้น ว้าว obby ของนายดูแล้วทางน่าจะแบบยากใช้ได้เลยนะเนี่ย โอ้โห น่าจะยากคุณผู้ชม แล้วถ้าเราไปเล่นของเขา ผมว่าไม่น่าได้ว่ะ หมายถึงเราอ่ะไม่ได้เงินนะครับ ดูดิ แม่งเอ้ย ผมไม่เคยคุณผู้ชมได้เวลา login แล้ว ผมเติมซื้อ Fast Roll ไปด้วยนะครับ นี่จะเป็นเกมแนว RNG ที่พวกคุณรู้จัก เอาละ time lapse เฮ้ย เดี๋ยวกูจะ time lapse ทำไมวะ กูต้องผ่าน obby กูถึงจะได้เงิน ไอ้เวรเฮ้ย เดี๋ยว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 ตะกี้เหมือนผมเห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่า เหมือนผมเห็น อะไรที่มันแบบยากๆ <gasps> Spinning jump intense Are you kidding me? โห intense สุดๆ <laughs> เออว่ะ intense จริงด้วย เออ แต่ผ่านทีแล้วก็แบบคุ้มค่าเลยไง เราได้เงินเลยอะ ฮึบ โอเค ฮึบ ได้ที20,000เลย ได้ที20,000เลย เฮ้ย ได้ hard มา สวยงาม เอาละอย่างนี้เดี๋ยวผมได้เวลาอัปเกรดละ อัปเกรด obby นะครับ ไม่ได้ แย่ละ300,000 Max Worker Worker นี่คืออะไรวะ ผมไม่รู้ว่า Worker คืออะไร แต่กูอัปเกรดไปก่อน Equip Worker Worker Level 1 มันคืออะไรอะอัปเกรดเขาก็ยังไม่ได้ด้วย เฮ้ย ดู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 เหมือนจะเป็นคนที่มาเล่น obby ให้กับเราหรือเปล่า ดูดิ เฮ้ย worker พวกนี้เป็นวิญญาณเหรอคุณผู้ชมเขาเป็นวิญญาณผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน ผมว่าน่าจะใช่ว่ะเขาน่าจะมาเล่น obby ให้กับเราดูดิ โอ้ใช่จริงๆด้วย เป็นคนแม่งเงยกูเล่นอะไรของกูวะ ใช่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 เป็นคนที่เล่น obby ให้กับเราคุณผู้ชม สุดยอดเลยอย่างนี้เราจำเป็นที่ต้องอัพ worker ด้วยนะครับ ผมมองว่า worker เนี่ยมีส่วนช่วยสำคัญกับเรามากๆ เอาล่ะ เพิ่ม worker มา worker เออไม่ได้ โอเค อย่างนั้นได้เวลา login login time login สุ่ม แม่งเอ้ยได้แต่อะไรก็ไม่รู้ กูไม่ไหวแล้ว double luck เหรอ ไม่เอา เอาแบบ triple เลย คุณผู้ชมครับ I love triple luck โชคดีแบบคูณ3 obby อัปเกรดคนงาน นี่ไงอัปเกรดคนงานได้ ผมได้อะไรมาไม่รู้ที่แบบมันโคตรยาก แบบโคตรพ่อโคตรแม่ยาก โอ้โห อันนี้เปล่าวะ XQ part มันคืออะไรอะหมุน XQ part <laughs> โอ้โห โอ้ทางน่าจะยากมากๆนะเนี่ย เอาละแบบนี้ต้องลองเล่นดูฮึบฮึบโหก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่ามันได้เงินเพิ่มมากขึ้น ผมเอาหมด เอาละอัปเกรด obby เอ้ยมันเกินไปแม่งแพงไป บักปอบนี่ ใส่ moving platform equip เข้าไป ยากแบบยากโคตรๆคุณผู้ชม เอาว่า obby ของผม ถึงแม้ว่าจะสำเร็จได้ภายในไม่กี่ด่าน แต่ว่ามันนั้นยากมากๆ โดยเฉพาะอันนี้ เผลอๆกูอาจจะไม่ได้เงินซะเอง โอเค ได้ที30,000นะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ปัญหาของเราเกิดละ คือเรานั้นได้ของดีมาเยอะมากเว้ย ผมอยากจะบอกว่าเราได้ของดีมาเยอะมาก แต่กูสามารถใส่ obby ได้สูงสุด 3 ใช่ สามารถใส่ obby ได้สูงสุด3อันเอาง่ายๆคือเราหาเงินไม่ทันนั่นเอง เราได้ obby ระดับเทพเยอะมาก แต่เราหาเงินไม่ทัน นั่นคือปัญหานะครับ และตอนนี้โอ้โห อัปเกรดแบบ stage ต่อไปอย่างเงี้ยเป็นล้านเลยอะเราอัปเกรด worker ก่อนไหม โอเค อย่างนี้เราเพิ่ม worker เข้ามาเป็นคนต่อไป อัปเกรดเขา เพื่อที่เราจะได้หาเงินยากมากขึ้น ยากพี่มึงง่ายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วการที่คุณนั้นจะออกแบบ obby เนี่ย คุณจะต้องคิดถึงตัวเองด้วยเว้ย เพราะว่าตัวคุณก็ผมจำเป็นที่จะต้องเล่น obby นี้เองด้วย นึกออกไหม ถ้าเกิดคุณไม่ผ่าน obby นี้เอง คุณก็จะหาเงินไม่ได้ How about เราซื้อออร่าไหม บวกเงิน 10%ผมคิดว่าถ้าเกิดมันเป็นการลงทุนในระยะยาวแล้วเราก็มันน่าจะคุ้ม ใส่เลยอะ Miss Aura ออร่าหมอกสุดกาก เฮ้ยวันนี้เด็กน้อยหัวเบคอนอยากจะมาลองเล่น obby กูดูเปล่า นี่เชิญเลยมาลองเล่น obby ดู obby พี่บอกเลยออกแบบมาแบบง่ายๆ เพราะว่าตัวกูจะได้ผ่านได้ เอ้ยผ่านด้วยอ่ะผ่านด้วยนะเสียใจด้วยนะต่อให้นายผ่านแล้ว นายก็ไม่ได้อะไรใช่ฆ่าตัวตายไปเอาจริงๆผมเข้าใจความรู้สึกเขานะครับ กูอุตส่าห์ไปลอง obby ของคนอื่นแล้ว แล้วแม่งกูไม่ได้รับรางวัลตอบแทนแม่งโคตรเจ็บใจเลย ในที่สุด max stage กูก็ได้อัปเกรด ใส่อะไรไปดี wall jump ระดับความยาก 111อยากได้อะไรที่มันแบบง่ายๆนะครับ ง่ายๆ แต่ได้เงิน equip ไป โอ้โห เดี๋ยวลองเล่นดูดิ ใช้ได้เลย wall jump ก็คือกระโดดแบบ 360 no scope ใช่ไหมแม่งเอ้ยกูเกือบไปโอเค ได้เท่าไหร่อ่ะ 48,000ผมว่าเราเอา wall jump ออกดีกว่า เราต้องการอะไรที่มันง่ายกว่านี้ โอเค ง่ายมากขึ้นกว่าเดิม ผมไม่แคร์นะครับ กูไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะออกแบบให้มันยากเว้ย เพราะกูต้องการผ่านเองด้วย เดี๋ยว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 คุณผู้ชมครับ ผมเจออะไรแปลกๆ สุด funny ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ เราสามารถซื้อ stack luck ได้เหรอ กี่ Robux วะ 79 แล้วมันจะเป็นให้ผมแบบนี้ แบบตลอด forever เลยไหม เอ้า ใช้ครั้งเดียวหายเลยโอเคไม่เป็นไรแต่เราดูดิว่าเรานั้นได้อะไรมาคุณผู้ชม ผมจะเอาอันไหนที่มันแบบแลดูยากๆแล้วมันน่าเบื่อออก หูเล่นที 15,000 มันก็ได้น้อย มันได้น้อยนะเว้ย มันเป็นอะไรมันเป็นอันนี้เหรอ มันก็ดีอย่างนะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดเราดันเดินตรงๆเฮ้ย ใช้ได้อยู่ไม่ได้ยากขนาดนั้น เอาเงินมาให้กูใน 51,000 เอาจริงนะผมว่าปัญหาหลักๆเลยของเกมนี้คือ การอัปเกรดแม่งแพงเกินนะครับอันนี้ผมพูดจริง การที่คุณจะอัปเกรดอะไรได้แต่ละอย่างเนี่ยแม่งยังแพงดูดิ ผมต้องนั่ง AFK เอานะเว้ยโอ้โห7 ล้านฉันไม่มีเวลาทั้งวันหรอกนะ อย่างนั้นเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเราจะสร้างแต่ obby ที่มันง่ายๆแล้วเราเน้นผ่านแต่ได้เงินเยอะด้วย <laughs> ถือว่าโอเคไหมวะ คุณผู้ชมแบบนี้ถือว่าโอเคไหมผมชอบวันนี้เพราะว่ามันผ่านง่ายนะครับเราแค่กะนิดเดียวเอง โอ้โหได้ที 57,000เหรอวะ จริงๆเราสามารถทำเงินได้เยอะกว่านี้เว้ย ถ้าเกิดเล่นเองอะ ต้องออกแบบให้มันง่ายๆแต่ถ้าเกิดคุณจะ AFK นะครับซึ่งผมกำลังจะ AFK ดังต่อไปนี้นั่นหมายความว่าเราจำเป็นที่จะต้องใส่สุดทุกอย่างและนี่คือสภาพนะครับเมื่อคุณใส่สุดเว้ย ได้ที 67,000 ต่าง กันกว่าเดิมเยอะไหมไม่แน่ใจว้าวเขาวงกตว้าวยากจังเลยสามารถซูมออกมาดูได้ด้วยว้าว โอ้โห กำแพงแบบ double โอ้โหอันนี้กูว่ายากใช่อันนี้ยากละ ผมว่าอันนี้ไม่ตลกคุณผู้ชมอันนี้ no funny โอเคกูไม่เล่นเองนะครับคุณผู้ชมผมจะให้ AI พวกนี้เล่นแทนผม โอเคคุณผู้ชมครับตัดกลับมาตะกี้นี้ผมไปทำความสะอาดห้องผมมาแล้วผมทำการ AFK ไว้ประมาณเกือบ1ชั่วโมงตะกี้นี้ผมอัปเกรด stage ของผมนะครับเป็นอีกเลเวลหนึ่งแล้วเป็นเลเวล6 obby ของผมยากกว่าเดิมแต่ผมอยากจะรู้นะครับว่าผมนั้นได้ obby ที่เรียกได้ว่ายากกว่านี้หรือเปล่า มาดูตรงนี้แล้วก็เราน่าจะทำการปรับ obby repress แม่งไม่ได้อะไรเลยคือแบบอันที่มันได้ยากที่สุดก็ยังเป็นอันเนี้ยซึ่งผมใช้ไปแล้วไงคุณผู้ชมเกมนี้นะครับเหมือนที่ผมบอกไปจุดอ่อนเลยคือแม่งหาเงินโคตรยาก นี่ผมแบบ AFK ครึ่งชั่วโมงกูยังอัพอะไรไม่ได้เลยกูยังอัพอะไรไม่ได้เลยขาดอีก4 ล้านพระเจ้ากูไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการซื้อบวก999อีกแค่1รอบถ้ารอบนี้ผมไม่ได้ของดีผมจะเลิกเล่น และเรานั้นจะพอกันทีกับเกมนี้โอเคปะเพราะว่ามันฟาร์มยากเหลือเกินกด เรียบร้อยนะครับ เลิกเล่นเลยหมดกำลังใจ <laughs> มันซ้ำสำหรับใครคนไหนนะครับ ที่อยากจะออกแบบ obby ครับผมยากๆให้กับเพื่อนเล่น ก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้ แต่เวลาเพื่อนคุณนั้นเล่น obby เสร็จแล้วเพื่อนคุณจะไม่ได้อะไรเลย